ก็เดี๋ยวขอพี่หมอแป้งเล่าถึงความประทับใจที่มีต่อคลินิกแว่นตาศิวิไลวิชั่นนะคะ
ค่ะ ก็เริ่มมาเป็นลูกค้าที่นี่ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะคะปี 63 คือก่อนหน้านี้จะมีปัญหาว่าเราใส่แว่นมาตั้งแต่มัธยมค่ะ ทีนี้มีช่วงหนึ่งค่ะ คือสายตามันเปลี่ยนเร็วมากค่ะ ก็ไปก่อนหน้านี้ตรวจที่อื่นนะคะ เขาก็จะบอกว่าสายตาเราสั้นเพิ่มสั้นเพิ่ม คือกลายเป็นว่าเราต้องตัดแว่นบ่อยมากค่ะ จนมาที่นี่อะค่ะ ก็ครั้งแรกเลยนะคะ ก็แบบตรวจละเอียดมาก คุณส้มตรวจละเอียดมากเป็นชั่วโมงนะคะ ที่สำคัญก็คือค้นพบว่าปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่สายตาสั้นค่ะ แต่ว่าเรามีสายตาเอียง ซึ่งสายตาสองข้างเราเอียงไม่เท่ากัน แล้วก็เอียงคนละองศา ค่ะ พอเราเจอสาเหตุอะค่ะ เราก็เริ่มตัดแว่นใหม่ คราวนี้ค่ะ แว่นเราใช้ได้เป็นปี โดยที่แบบไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย แต่ถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่อะค่ะ ก็มาปรึกษาได้ตลอด เช่นแบบอุบัติเหตุขาแว่นหักอะไรอย่างงี้ ทางร้านเขาก็ช่วยแบบซ่อมให้โดยแบบแทบจะเรียกว่าไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ จากนั้นเราก็บอกต่อเพื่อนๆค่ะ พอเพื่อนๆตามมาใช้บริการนะคะ เพื่อนๆเขาก็ประทับใจเหมือนที่เรารู้สึกอะค่ะ แล้วเขาก็มาขอบคุณเราด้วยที่แบบเราแนะนำสิ่งดีๆให้โดยที่แบบใช้งบไม่แพง ค่ะ ก็เลยทุกวันนี้ก็ยินดีกับทางร้านด้วยที่มีลูกค้ามากมายนะคะ จากการบอกต่อ แล้วก็ขอให้รักษาคุณภาพไปนานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้เลยขอบคุณพี่หมอแป้งมากนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตัดแว่นที่ไหน ดูแลใส่ใจ โลกดูสดใส Siwilai Vision